พี่น้อง วันนี้เราจะไปซื้อหนังสือให้น้องข้าวหอมกัน เราจะถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ของโรงเรียนเนาะ โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เด็กๆก็จะหยอกล้อกัน ผู้ปกครองก็จะนั่งดูเนาะ นี่ก็คืออนุบาล น้องจบจากอนุบาลเรียบร้อยแล้ว ได้ที่ 2 น้องข้าวหอมสอบได้ที่ 2 เนาะ เดี๋ยวน้องก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ที่ขึ้นชั้น ป.1 เนาะนะคะ อันนี้เพิ่นกะมาส่งอุปกรณ์เฮ็ดหยังเนาะอันนี้ <laughs> นี่จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ที่เป็นร่มเงาให้ผู้ปกครองมานั่งเนาะนะคะ นี่เพิ่นกะทำความสะอาดอยู่เนาะ เพิ่นอาจจะเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ เราจะไปซื้อหนังสือที่ห้องโรงอาหารเนาะ เขาจะจำหน่ายหนังสืออยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยว อ้อ เสื้อผ้า เดี๋ยวจะเรียกให้น้องเดินมาดูก่อนว่าเสื้อผ้าเนี่ย จะคงยังไม่ซื้อแต่จะดูราคาไว้ก่อนเนาะนะคะ หนังสือก็จะจำหน่ายถึงวันที่ 28 เนาะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็คือปฐมวัย รองผู้อำนวยการห้องสมุดเนาะ <coughs> หนังสือ จำหน่ายที่โรงอาหารตรงนี้เนาะ ที่เคยมาประจำ ขายอยู่ตรงนี้แม่นบ่จ้านี่ ขอบคุณค่ะ เราจะเดินมาเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นโรงอาหารนะคะ เดี๋ยวจะไปดูการซื้อขายชุดเนาะนะคะ สักหน่อยหนึ่ง จับบัตรคิว
ตรงนี้ครับ
ซื้อหนังสือจับบัตรคิวเหรอคะ
ตรงนี้ครับ
จับบัตรคิวก่อนนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ เราต้องนั่งรอเนาะพี่น้อง นั่งรอนะคะ โอ้ ชุดก็มาขายแล้ว โอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด นี่เป็นจุดที่ 2 หลายอย่างซะเหลือเกิน ในกระเป๋านี่ก็ได้ ขอเวลาสัก อุ๊ย ใครเปิดเพลงอะ โรงเรียนเปิดเพลงแล้ว